4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ควรบูชาในปี 2566 บูชาแล้วรวยทันใจ รวยเร็ว เจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อาจารย์คทาชินบัญชรกล่าวว่า เทนมูเตลูปี 2566 ก็มีความคล้ายกับเทนของสีตามธาตุต่างๆ ธาตุในโลกนี้จะมีอยู่4ธาตุที่ก่อกำเนิดชีวิตและให้พลัง นั่นก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ตามแบบของไทย ธาตุของจีนก็จะมี5ธาตุก็คือ น้ำ ไม้ ไฟ ดิน และทอง ซึ่งแต่ละธาตุก็จะส่งพลังในด้านต่างๆที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ ธาตุดินคือความหนักแน่นมั่นคง ธาตุน้ำคือความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ธาตุลมคือการปรับเปลี่ยนความสุขความสดชื่น ธาตุไฟคือความเจริญรุ่งเรือง ดินน้ำลมไฟเป็นธาตุที่ส่งพลังให้กับเรา ซึ่งในปี 2566 ถือเป็นธาตุปีกระต่าย ธาตุไม้น้ำ สำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำ น้ำก็คือพญานาค 1. พญานาค องค์พญานาคมีความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาตามประเพณีวัฒนธรรมของลุ่มน้ำโขง การนับถือพญานาคเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นโดยเชื่อกันว่าพญานาคเป็นตัวแทนของน้ำ ฉะนั้นหากบูชาท่านก็ต้องดูแลรักษาบ้านอันเป็นที่อยู่ของท่านให้ดี นั่นคือช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลองให้ใสสะอาด เมื่อศรัทธามากก็จะช่วยกันดูแล รักน้ำไม่ทำลายไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง รวมถึงใช้น้ำอย่างประหยัด และเห็นคุณค่ากันให้มากยิ่งขึ้น น้ำมีความหมายถึงชีวิตความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นการบูชาพญานาคจึงแฝงด้วยคติธรรม ให้เรารักโลกรักธรรมชาติ เมื่อเรารักธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะดูแลเรา ฝนก็จะตกตามฤดูกาล ดินน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ ปีหน้าเทรนของบูชาพญานาคก็ยังหมายถึงโชคลาภ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบร่มเย็น อาจารย์คาถากล่าวว่า สถานที่แนะนำสำหรับผู้ที่ศรัทธา หากมีโอกาสให้ไปลองไหว้กันที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี พญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดหนองคาย ปู่อือลือ และถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬ 2. ท้าวเวสสุวรรณ คือธาตุดิน คือความหนักแน่น มั่นคงทรงพลัง เราผ่านวิกฤตของโรคโควิด วิกฤตพลังงาน วิกฤตความวุ่นวายในโลกจากสงคราม เพราะฉะนั้นเทรนในเรื่องการเงินการลงทุนของเรามีการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องคริปโต หุ้น ทองคำ น้ำมัน ตลาดหุ้น เปลี่ยนแปลงจนผู้เชี่ยวชาญยากต่อการวิเคราะห์ เฟกขึ้นดอกเบี้ยทุกอย่างเกิดการ สวนทอง ทุกอย่างเกิดการสวนทางกันไปมา เพราะเทรนของโลกเปลี่ยนไป ฉะนั้น ความหนักแน่นมั่นคงทรงพลังจึงต้องมาช่วยเสริมความหนักแน่นทรงพลังของดินมีอยู่สององค์ได้แก่ท้าวเวสสุวรรณและพระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณผู้ดูแลขุมทรัพย์ในแผ่น ผู้ดูแลขุมทรัพย์ในพื้นดินชาติก่อนของท้าวเวสสุวรรณเป็นพราหมณ์ เป็นคหบดีมีทรัพย์สินเยอะ ทำโรงหีบอ้อย7โรงแบ่งเป็น6โรงทำขึ้นมาโดยนำผลกำไรที่ได้มาดูแลชุมชน คนรอบข้าง ส่วน โรงที่7ทำขึ้นมาเพื่อเป็นทาน แจกจ่ายให้กับคนที่อยากได้น้ำอ้อย น้ำตาลอ้อย สามารถมารับได้ ฉะนั้นใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณ จึงเชื่อกันว่าจะรวยได้รับทรัพย์ อาจารย์ทัตากล่าวเสริมว่าคนที่นับถือท้าวเวสสุวรรณมักให้ทาน มีความอ่อมน้อม เห็นอกเห็นใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ตัวเราก็ดีแล้ว ก็ดูแลผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า มันก็จะทำให้ธุรกิจดี ตอบแทนสู่สังคม สู่ลูกค้าแบบจริงใจ ยิ่งไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร ก็จะยิ่งได้กลับมาแบบทวีคูณ เพราะฉะนั้นเทรนการบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็จะคงอยู่ในปี 2566 3. พระพิฆเนศความหนักแน่นทรงพลังของธาตุดิน อีกหนึ่งองค์ก็คือพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งงานทั้งความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความมั่นคง รวมถึงสิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จสมหวังดั่งใจที่ปรารถนา เพราะฉะนั้นองค์พระพิฆเนศจึงจะยังคงอยู่ในปี 2566 แต่จะสังเกตได้ว่าเราจะ ไปมูองค์พระพิฆเนศในสถานที่ใหม่ๆที่อาจจะยังไม่เปิดเผยหรือเข้าได้ยากมีคนรู้จักและไปบูชาน้อยรู้จักกันเฉพาะพื้นที่เช่นองค์พระพิฆเนศที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเทวรูป องค์พระพิฆเนศประจำองค์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากโอกาสไปกราบไหว้จะค่อนข้างยากนักเพราะอยู่ในกุฏิหลวงพ่อท่านคล้าย เรียกองค์พระพิฆเนศองค์นี้ว่าพระอุเชนถือเป็นพระพุทธรูป หินศักดิ์สิทธิ์มีอายุนับพันปี เพราะมีตำนานที่เกิดจากการบอกเล่าของ พ่อท่านคล้ายเองรวมทั้งของลูกศิษย์ใกล้ชิดทั้งของพระที่คอยดูแลก็ทำให้องค์นี้จะเป็นผู้รู้จักเพิ่มขึ้น 4. พญาครุฑคนยุคนี้นอกจากการความมั่นคงอยากร่ำรวยแล้วอะไรที่จะช่วยดลบันดาลให้สำเร็จรวดเร็วนั่นก็คือพญาครุฑ ซึ่งเป็นตัวแทนของธาตุลมและธาตุไฟ ถือเป็นเท่าของพระอาทิตย์ส่วนหนึ่งของพระอาทิตย์คาถาพญาครุฑตอนหนึ่งว่า พญาครุฑรุดรุดแล้วรวย องค์พญาครุฑก็จะยังเป็นที่ต้องการในหมู่คนที่ต้องการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนแบบรวดเร็วรวยทันทีรวยทันใด รวยทันใจ รวยทันใช้ต้องพญาครุฑ รวยแบบมั่นคง ยั่งยืนต้องท้าวเวสสุวรรณ ประสบความสำเร็จ ต้องพระอุเชนพระพิฆเนศ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่ง ด้วยทรัพย์สินมหาศาลโภคทรัพย์มากมายและมีโชคลาภ ต้องพญานาค อาจารย์คฑากล่าวทิ้งท้ายว่าส่วนเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถขอได้ทั้ง3องค์แต่ความเชื่อความศรัทธาที่นำเอาพลังของธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมและก็ธาตุไฟ พลังของธาตุทั้งสี่ก็กำเนิดมนุษย์และพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตของเราซึ่งถ้าเราศรัทธาแบบมีสติ ศรัทธาแบบไม่งมงายก็จะทำให้เรามีหลักการในการดำเนินชีวิตและจะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟัง กับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ